บ้านใกล้เรือนเคียงกับจังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะนึกถึงจังหวัดนครนายกที่มีน้ำตกสวยๆมีธรรมชาติที่รื่นรมและยังมีอาหารที่อร่อยขึ้นชื่อที่สุดก็คือเรื่องของกุ้ยช่ายนั่นเองนะคะวันนี้ต้องขอสวัสดีคุณเอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณเอหุ่นเหมือนนางงามเพราะสูงสง่าสวยงาม
ขอบคุณค่ะ
และยังเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ของฝากที่อร่อยขึ้นชื่อของจังหวัดนครนายกด้วยทำไมถึงมาเป็นกุ้ยช่ายคุณเอคะ
ค่ะ เดิมเราก็ อ่า มีร้านของฝากนะคะ ทำร้านของฝากอยู่
ค่ะ
แล้วก็รวบรวมสินค้าค่ะแล้วก็กุยช่ายเนี่ยเราก็รับเขามาขายเหมือนกัน
ค่ะ ตอนแรกรับเขามาขายก่อน
ใช่ค่ะ แล้วก็ตอนหลังเราก็เริ่มมาพัฒนาสูตรค่ะ
ค่ะ
ให้แป้งบางผักเยอะค่ะเน้นสุขภาพค่ะ
อืม เราก็ไม่รับของเขาแล้วแต่เรามาทำเองนะคะแล้ววัตถุดิบหามาจากไหนคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อ่า ต้นกุยช่ายเนี่ยค่ะ จะปลูกอยู่ที่จังหวัดนครนายกเองเลย
อ๋อช่วยชุมชนด้วย
ใช่ค่ะ
ช่วยเหลือเกษตรกรด้วยและสูตรแป้งล่ะคะไปได้ของใครมา
ค่ะ อ่า สูตรแป้งจริง ๆ ที่บ้านมีสูตรอยู่แล้วค่ะ แต่เราก็มาปรับมาพัฒนาทำให้แป้งบางเหนียวนุ่มทานอร่อย
ค่ะ นี่หลังจากเปิดร้านของฝากวันนี้มาทำของฝากมาขายในร้านตัวเองผลตอบรับของคุณผู้ชมเป็นอย่างไรบ้าง
ดีมากค่ะ ตอนนี้ลูกค้าเนี่ย อ่า ชื่นชอบขนมของเรามากค่ะ
ค่ะ
ก็มีลูกค้าประจำแวะเวียนมาตลอดค่ะ
นี่นะคะไปเที่ยวน้ำตกนะคะไปซื้อมะยงชิดแล้วนะคะต้องแวะซื้อกุ้ยช่ายด้วยไม่นั้นไปไม่ถึงจังหวัดนครนายก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะโอ้เมื่อก่อนนี่เสียดายเรียนอยู่แถวนั้นนั่งรถไอ้สีเขียวๆไปถึงนครนายกได้เลยนะคะอาจจะแต่ตอนนั้นยังไม่ได้ทำไงเออตอนนี้จะกลับไปใหม่ก็ไม่ยากแล้วมีถนนตัดผ่านง่ายแล้วนะคะทีนี้มาดูในเรื่องของกุ้ยช่ายกันบ้างว่าที่บอกว่าแป้งบางนะคะแล้วก็ใช้วัตถุดิบที่สดใหม่จากจังหวัดเนี่ยนะคะจุดเด่นที่บอกว่าขายดีและอร่อยแล้วก็
<chuckles> ค่ะ
ทำยังไงถึงสามารถที่จะส่งไปยังจังหวัดอื่นๆได้ล่ะคะอยู่เชียงใหม่ฉันอยากกินกุ้ยช่ายของจังหวัดนครนายกจังเลยอยู่สงขลาก็อยากกินขึ้นมาอย่างเงี้ยทำไงดี
ค่ะตอนเนี้ยค่ะ ที่ร้านเราเริ่มมีการพัฒนาสูตรให้สามารถนำไปฟรีซได้
ค่ะ
แล้วลูกค้าก็สามารถเอากลับไปนึ่งเองที่บ้าน
บางคนบอกฟรีซเนี่ยความแซ่บความนัวมันไม่เหมือนเดิมทำยังไงทำให้รสชาติมัน stable ได้แบบเดิมเหมือนกินที่ร้านล่ะคะ
อ่า อันเนี้ยเราพยายามปรับค่ะ ก็คือลูกค้านึ่งออกมาเนี่ยเหมือนที่ร้านเลย
ค่ะ จริงเหรอคะ
ใช่ค่ะ
จะกินอยู่จังหวัดไหนนครพนมสารคามอะไรก็เหมือนว่าไปกินที่นครนายก
เหมือน ใช่ค่ะ
โอ้โหพูดแล้วไม่เชื่อไม่เชื่อเดี๋ยวต้องลองชิมดูอ่ะชิมดูเลยแบบไหนที่บอกว่าฟรีซได้แล้วก็อร่อยเหมือนสดใหม่
แบบนึ่งค่ะ
ออกจากเตา
ได้ ได้ทั้งหมดเลยค่ะ ทั้งแบบนึ่งแล้วก็แบบทอดค่ะ
อ่า คุณผู้ชมอยากให้ชิมอันไหนก่อนคะ นี่เอาแบบที่ฉันเลือกก่อน
ก็อันนี้จะมีไส้ผักนะคะ
ฝากตักให้หน่อยได้ไหมคะนี
ได้ อันนี้ไหมคะ
่ อันนั้นดีกว่าอันนั้นดีกว่าจานใหญ่ดีกว่า
อา
จานใหญ่เลย ลูกหนึ่งอิ่มไปสามวันนะคะลูกใหญ่มากต้องราดน้ำจิ้มสูตรน้ำจิ้มเป็นอย่างไรคะสูตรน้ำจิ้มของที่นี่
น้ำจิ้มที่นี่นะคะ จะเน้น
นี่
อ่า เปรี้ยวหวานค่ะคุณลูกค้าแล้วก็เค็ม
อ่าเดี๋ยวช้อนนี้เราไว้ใช้ตักอย่างอื่นต่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราขออนุญาตใช้แค่ช้อนเล็กของเราดีกว่านะคะฝากไปหน่อยนึง
ค่ะ จะรสชาติกลมกล่อมค่ะ น้ำจิ้ม
อืม ให้ดูเลยขอดูเลยกล้องไหนดีจับเลยนี่ลูก ลูกที่เปรียบเทียบกับหัวแม่มือดิฉันนี่ลูกใหญ่มากเห็นไหมคะนี่ใหญ่มาก โอ้โห น้ำจิ้มนี้เป็นสูตรเด็ดของทางร้านทำไมสีไม่ค่อยดำแบบเหมือนน้ำจิ้มกุ้ยช่ายในตลาดนัดล่ะคะ
<chuckles>
เป็นสูตร
เราเป็นสูตรค่ะ
พอดีคำไหมหรือจะเกินคำดูนะคะคุณผู้ชมหนึ่งสองสามอืม ฟินมากเลยค่ะ อร่อยอะแป้งบางจริงด้วยอะ
ค่ะ แล้วตัวผักก็จะกรอบอร่อยไม่มีกลิ่นเหม็นฉุน
อืมไม่เป็นเขียวเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้แบบนึ่งมาดูแบบทอดกันบ้าง
ค่ะ
อ่าแบบทอดมาเลยค่ะตักมาเลยค่ะน้ำจิ้มยังพอมีอยู่
แบบ ค่ะ แบบทอดก็จะกรอบนอกนุ่มในนะคะ
อันนี้ตลาดภูร้องไห้นะคะ
เวลา
ถ้า <laughs>
เวลาลูกค้าสั่งเราก็จะทอดให้ลูกค้าใหม่ๆสดๆค่ะ ลูกค้าจะได้ทานร้อนๆกรอบๆค่ะ
อืมจะอร่อยกว่านี้นะคะนี่แบบทอดแบบทอดชิ้นก็จะประมาณเล็กกว่านี้นิดนึงแบบทอดนี่ขายดีนะคนจะชอบกินเยอะ
ใช่ค่ะ
กินแล้วนะคะคุณผู้ชมอืมอืมอร่อยกว่าถ้าแป้งมันกรอบทอดได้กี่ชั่วโมงแล้วคะเนี่ย
อันนี้ทอดมาสามชั่วโมงแล้วค่ะ
มันยังกรอบอยู่เลย อืมยังกรอบอยู่เลยคุณผู้ชมฟังเสียงฟังเสียงเห็นไหมอืมกรอบอยู่เลยมาที่ด้านอื่นกันบ้างดีกว่า
ค่ะ
ไส้อื่นไส้อื่น
ไส้อันนี้จะเป็นไส้เผือกหอมนะคะ ไส้มันม่วงแล้วก็ไส้หน่อไม้ค่ะ ไส้เผือกหอมเนี่ยเราจะใช้เผือกหัวใหญ่ เน้นเนื้อ เน้นเน้น
อืม
เน้นหัวใหญ่ๆ แล้วก็ให้เนื้อซุยค่ะ เวลาทานจะนุ่มค่ะ
อืมอ่ะเราต้องลอง
ลองไหมคะ
ปกตินี่ไม่เคยกินไส้เผือกนะคะกินไส้หน่อไม้
อันนี้ใส่
แล้วก็มันม่วงก็ไม่เคยทานเอามาเลยค่ะทีอย่างละลูกเลยค่ะดิฉันก็ไม่ต้องกินข้าวแล้วนะคะวันนี้กินกุ้ยช่ายก็คืออิ่มไปเลยเพราะเขาให้ลูกใหญ่จริงๆคุณผู้ชมไส้เผือกหอมไส้มันม่วงมันม่วงเก๋อ่ะ
ค่ะ
อ่าน้ำจิ้มของเขาไม่มีความหวานลงตัวแล้วไม่มีกลิ่นซีอิ๊วเท่าไหร่
ค่ะ
ให้ความอร่อยนะคะอันนี้ก็ถ้าชิมทั้งลูกคงไม่ไหวขออนุญาตตัดนะคะคุณผู้ชมมันม่วงน้องมันม่วงโอ้โหน้องมันม่วงเลิศอ่ะนี่ขอเป็นเล็กๆแล้วกันนะคะมันแปลกดีนะ
ค่ะ
เหมือนกินขนมขนมไส้มันม่วงเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
อืมอันนี้ไส้เผือกหอม
ค่ะ ตัวไส้ที่ขายดีที่ร้านสุดก็จะเป็นไส้ผักค่ะ แล้วก็ไส้เผือกจะรองลงมา
อ๋อ
ส่วนมันม่วงกับหน่อไม้นี่จะเป็นเฉพาะกลุ่มลูกค้าที่ชอบเฉพาะละค่ะ
ค่ะ อืม ขอลองหน่อไม้เดี๋ยวดีกว่า
ได้ค่ะ
ลองหน่อไม้ดีกว่าให้เผือกมีความกรุบๆคุณผู้ชมเขามี texture ด้านในด้วยนะคะของของในส่วนของเผือกอ่ะ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะมันไม่เหมือนที่อื่นนะคะที่แบบมีมีความ
<chuckles>
texture กินแล้วมีความกรุบๆข้างในด้วย
ค่ะ
อืมหน่อไม้หน่อไม้นี่ไปตัดมาจากป่าแถวนครนายกหรือเปล่าคะเนี่ย
<chuckles> ใช่ค่ะ
อุทยานแห่งชาติหรือเปล่าคะเนี่ย
<chuckles>
นี่เป็นหน่อไม้สดหรือหน่อไม้ดองคะที่เอามาใช้เนี่ย
อันนี้ อ่าเป็นหน่อไม้สดค่ะ
ดิฉันพยายามจะตักคำเล็กๆแต่มันก็ไม่ได้นะคะแต่ก็นิดนึงอ่าเดี๋ยวลองดูนี่เป็นไส้หน่อไม้ให้เห็นเลยได้เป็นหน่อไม้ชิ้นๆเลยนะคะกินแล้วนะคะ อืมอร่อยอ่ะ กรุบๆมากเลยอ่ะอืม
ค่ะ
ยกมือให้แบบว่าทุกนิ้วเลยแล้วกันนะคะมาดูที่สินค้าตัวอื่นบ้างดีกว่า นี่เป็นทำไมข้าวเกรียบมันมีเหมือนใส่กุ้ยช่ายด้วยเหรอคะทำไมมันมีเขียว
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นสินค้าตัวใหม่ที่เราเพิ่งเพิ่งปรับขึ้นมาเลยค่ะ เป็นข้าวเกรียบกุยช่าย
ๆค่ะ
ค่ะ
อันนี้
อันนี้สำหรับลูกค้าที่เวลาซื้อกลับไงคะจะได้ไม่ต้องกังวล
อ
อยู่ได้นานหลายวัน
ื มอยู่ได้นานแน่นอนอ่ะ
ใช่ค่ะ
หยิบชิมเลยนะคะหนึ่งชิ้นคุณผู้ชม
ค่ะ พี่เอมม่าต้องทานคู่กับ
คู่กับอะไรคะ
อ่าน้ำพริกที่เป็นน้ำจิ้มสำหรับกุยช่าย
ไงเดี๋ยว เดี๋ยวไปยืนเดี๋ยวไปยืน
ใช่ค่ะ
น้ำจิ้มกุ้ยช่ายอันนี้เหรอคะทำไมหน้าตาเหมือนน้ำพริกเผาเลยนี่
ใช่ค่ะ
จิ้มเยอะไหมคะปกติ
อ่านิดๆก่อนก็ได้ค่ะ
อ่าดิดๆก่อนเผ็ดไหมคะตัวนี้
เผ็ดนิดนึงค่ะ
อืม อืม นี่กลิ่นแมงดาด้วยนิดนึง
ใช่ค่ะ
อืมคนที่ชอบน้ำพริกแมงดาหวานๆเนี่ย แนะนำเลยแล้วต่อตัวนี้เป็นน้ำพริกอะไรคะ
อ่าจะมีนรกปลาย่างค่ะ แล้วก็นรกปลาร้าค่ะ
นี่นรกปลาย่างนรกนรกปลาร้าและตัวนี้ล่ะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ อ่าพริกเผาปลาย่างค่ะแล้วก็พริกเผาแมงดาเอ๊ยไม่ใช่ค่ะพริกเผามันกุ้ง
ค่ะ
อันนี้จะเอามาทานคู่กับข้าวเกรียบเห็ดหอม
อ๋อ อ่าตัวนี้อ่ะลองตัวนี้บ้างเมื่อกี้กินไอ้นี่ไปแล้วอันเล็กๆแล้วกันนี่พริกเผามันกุ้งนะคะตัวนี้นิดนึงขอชิมคำเล็กนะคะคุณผู้ชมเพราะเดี๋ยวจะ เดี๋ยวมันจะอิ่มเกินไป
ยังเหลืออีกเยอะค่ะ
เหลืออีกเยอะเลย อันนี้อร่อย
ค่ะ
มันกุ้งอร่อยคุณผู้ชมชอบเลยชอบเลย ไม่ได้กินกับแค่ข้าวเกรียบมากินกับข้าวสวยก็อร่อย
ใช่ค่ะ
ค่ะอ่ะคุกกี้ของโปรดของเด็กๆเหมาะเป็นของฝากของขวัญในช่วงใกล้ปีใหม่นี้ซื้อไปฝากคนที่เรารักหรือซื้อไปเยี่ยมได้เลยเพราะมีอัลมอนด์เพื่อสุขภาพด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ
คุกกี้นะคะจะอร่อยแค่ไหนอันนี้ ไส้แน่นจังเลยยังมีถั่วมีอะไรเยอะแยะมากมายผสมอะไรบ้างคะ
อ่าจะมีลูกเกดนะคะ มีเมล็ดอัลมอนด์แล้วก็ตัวเม็ดมะม่วงหิมพานต์
อื
ค่ะ เราเน้นวัตถุดิบค่ะ
ม
ตัวเนยแล้วก็ใช้เป็นเนยแท้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะให้ให้ลูกค้าได้ทานแบบมีคุณภาพ
น่ากินมากชิ้นใหญ่มากคุณผู้ชมชิมนะคะ นุ่มนิ่มละลายในปากคุณผู้ชม ละลายในปากไม่หิวน้ำ นุ่มนิ่มหอมเนย ใช้คำว่าอร่อยได้เปลืองมากกว่านี้ <laughs> นะคะมาดูที่ ด้านบนนี่ของโปรดของสาวๆ คุณแม่บ้านต่างๆเนี่ย คาดว่าแบบอ่ะเอาที่ผลไม้ก่อนแล้วกันนะก่อนที่ไปไปที่ขนมหวานมะม่วงดองของที่ทางร้านพิเศษอย่างไรคะ
อ่าเป็นผลไม้แช่อิ่มของนครนายกค่ะ
ค่ะ
มะม่วงตัวนี้นะคะ แต่แต่ละตัวเนี่ยเวลาที่คุณลูกค้าทานเนี่ยจะไม่รู้สึกแสบคอ จะเป็นการทำแบบวิธีแบบธรรมชาติ
ค่ะ ออร์แกนิกเลยไม่ใส่สารเคมี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เวลาทานคุณลูกค้าจะไม่ไม่รู้สึกร้อนคอหรืออะไรเงี้ยค่ะ ทานได้ทานได้ได้เรื่อยๆเลยค่ะ
อ๋อ เก็บไปได้นานด้วยนะคะอ่ะมะม่วงดูแล้วสีสดมากเลยใช้มะม่วงอะไรมาทำคะตัวนี้
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นมะม่วงหลากหลายในพื้นพื้นบ้านเราเลยค่ะ
อืม
อันนี้เป็นมะม่วงทั่วไปใช่ค่ะ
ฤดูกาลอันไหนออกอันไหนก็เอานั้นมาทำนะคะอ่ะขอหยิบชิมหนึ่งชิ้นดูว่าจะมีความกรอบเหมือนใส่บอเร็กหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
แต่เชื่อว่าน่าจะอร่อยกว่าเพราะดูจากสีแล้วจะแบบเหมือนธรรมชาตินะไม่ได้เหลืองแบบน้ำเหลืองออกมานะคะ กรวบกรวบได้ยินไหมคุณผู้ชม กรอบอร่อยไม่หวานมากไม่เค็มมากด้วยอร่อยค่ะอืม
ค่ะ ค่ะ
มาที่อันนี้เป็นกระท้อนเหรอคะ
ใช่ค่ะ ตัวกระท้อนเนี่ยจะรสชาตินุ่มค่ะ
หาชิ้นเล็กๆอยู่นะคะไม่ไม่ค่อยมีมีชิ้นใหญ่ๆนี่มันเป็นเนื้อแบบปุยปุยฝ้ายอย่างนี้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม อืมอันนี้อร่อยแบบแบบ
กระท้อนนี่
นุ่มๆละมุนละมุนเหมือนขนมหวาน
ใช่ค่ะอันเนี้ยจะขายดีสุดเลยค่ะ ตัวกระท้อนนี่ทำไม่ทันเลยค่ะ
อืม
ค่ะ
ต้องปลูกมาเพาะแต่ที่ฉันชอบอันนี้มะดันหรือเขาเรียกอะไรนะคะเนี่ย
มะดันค่ะมะดัน
อ่า มะดันนี่ถ้าไม่ดองกินไม่ได้นะคะเนี่ยขอหยิบชิ้นหนึ่ง ก่อนที่จะบอกโปรโมชั่นก่อนที่จะหมดเวลานะคะนี่มะดันกรอบๆ อืมก็อร่อย หวานฉ่ำน้ำ
ค่ะ
เปรี้ยวนิดๆอร่อยมากไม่มีความเปรี้ยวของมะดันเลย
ใช่ค่ะ
อืม
ก่อน ก่อนที่จะได้ค่ะ เราต้องแช่ในน้ำเชื่อมอย่างเงี้ยค่ะ สองวัน
ค่ะ
ค่ะ กว่าให้เพื่อให้น้ำของมะดันความเปรี้ยวออก และให้น้ำ น้ำ น้ำหวานเข้าไปแทรก
อืม คือเหมาะสมแล้วนะคะที่เขาบอกว่าเป็นร้านของฝากที่ขายดีและเป็นของฝากที่เรียกว่าคนนครนายกหรือว่านักท่องเที่ยวที่ต้องแวะซื้อนะคะเมื่อกี้นั่งจัดรายการอยู่ฝั่งนู้นคุณผู้ชมดิฉันนึกว่าน้ำอะโวคาโดปั่น นะคะทีมงานนึกว่าอะไรนะเมื่อกี้ เปียกปูนสดที่จริงมันไม่ใช่อะไรเลยคุณผู้ชมมันคืออะไรเฉลยวันนี้เดี๋ยวนี้เฉลยเลยค่ะเฉลยด่วน
ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นขนมข้าวกะยาคูค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็จะเป็นตัวรวงข้าวอ่อนนำมาปั่นกับน้ำใบเตยสดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มากวนกับน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ ให้มีความหวานหอมอร่อย
ค่ะ ค่ะ
ทานคู่กับกะทิตัดตัดหวาน
ค่ะ ดิฉันขอบอกเลยนะคะฉันไม่เคยกินข้าวกระยาคูมาก่อนในชีวิตอันนี้ครั้งแรกในชีวิตแบบสาบานได้เลยว่าไม่ได้โกหกจะลองชิมดูว่าอร่อยไหมนะคะแล้วก็ที่สำคัญไม่เคยกินมาก่อนจริงๆ
ต้องลองค่ะ
เนื่องจากเราเนื้อจะแข็งๆนิดนึงเหมือน เหมือนคล้ายๆเปียกปูนสดนะคะ
ค่ะ
คล้ายๆเลยอาชิมแล้วนะ อืม อืมอร่อยอร่อยหวานมันกว่าและมีความหอมแบบเหมือนแบบหอมกลิ่นสดชื่นธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
เหมือนกินน้ำนมข้าวอ่อนมาดูโปรโมชั่นค่ะกุ้ยช่ายคุณเอกับสินค้าทุกอย่างหน้าโต๊ะตรงนี้โปรโมชั่นอย่างไงบ้างวันนี้บอกเลยค่ะ
ค่ะ ก็ขนมกุ้ยช่ายนะคะ เราขายอยู่ที่กล่องละ สามสิบห้า บาท แบบนึ่งแบบทอดรวมกันได้หมดอยู่ที่สามกล่องร้อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ซื้อสินค้าครบ ห้าร้อย บาทในร้านนะคะ อะไรก็ได้รวมกัน เราจะแถมขนมข้าวกะยาคูฟรีให้อีกหนึ่งชุดค่ะ
ค่ะ นี่อันนี้เก็บได้นานไหมข้าวกระยาคู
ประมาณ สาม วันค่ะ เป็นขนมสดค่ะ
สามวันแล้วเวลาส่งส่งยังไงคะเนี่ยส่งแบบเย็นเหรอคะ
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นพวกอาหารสดเราจะต้องส่งห้องเย็นค่ะ
โปรโมชั่นนี้ให้ตลอดไปไหมคะ
ใช่ค่ะ มีให้ตลอดค่ะ
ขอแค่บอกว่าคุณรับชมผ่านทางช่องห้า
ใช่ค่ะ
รายการของเราระบุได้ก็ระบุระบุไม่ได้ลืมไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าอย่าบอกจากบอกคุณผู้ชมว่า
ใช่
Market Talk คัดของดีของอร่อยมาให้ทุกวันจริงๆคุณสามารถ เอฟ ซื้อได้เลยโทรไปได้เลยตอนนี้ที่หมายเลขโทรศัพท์อะไรคะ
เบอร์โทรที่ร้านนะคะ ศูนย์แปดห้า ค่ะ หนึ่งแปดสาม ห้า หนึ่งห้าสอง ค่ะ
ค่ะ อยากชิมกุ้ยช่ายที่อร่อยของดีของจังหวัดนครนายก อยู่จังหวัดใดรับชมอยู่ที่ใด ก็สามารถโทรมาสั่งได้เลยนะคะ กับโปรโมชั่นที่บอกว่า ห้าร้อย แถมขนมข้าวกระยาคูฟรีหนึ่งและในทุกๆเมนูเนี่ยมีส่วนลดอยู่แล้วด้วย ราคากล่องละ
ใช่ค่ะ
สามสิบห้า บาทวันนี้เหลือเพียง หนึ่งร้อย บาท ค่าจะส่งต่างหากเพราะส่งเย็น
ใช่ค่ะ
นะคะโอ้โห โทรสั่งกันเข้ามาเยอะๆเลยนะคะ ตอนนี้ก่อนที่สินค้าเขาจะหมด เพราะบอกว่าผลิตไม่ทันเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าอยากขับรถไปที่นครนายก อยากจะไปแวะร้านของฝากกินแบบสดๆเลยไปที่ไหนอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ร้านหนูนะคะตั้งอยู่ที่ตัวเมืองนครนายกนะคะ อ่า อยู่ใกล้กับแยกสามสาวนะคะ มุ่งหน้ามาจากแยกสามสาวเพียง เจ็ดร้อย เมตรเท่านั้นค่ะ ร้านอยู่ซ้ายมือค่ะคุณลูกค้า
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะกุ้ยช่ายคุณเอ
ค่ะ เปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้าค่ะ จนถึง อ่า หนึ่งทุ่มนะคะ วันจันทร์ถึงวันพฤหัสค่ะ ส่วนศุกร์เสาร์อาทิตย์จะเปิด แปดโมงเช้าถึง สองทุ่มค่ะ
โอ้โหเสาร์อาทิตย์นี่เผื่อนักท่องเที่ยวกลับบ้านช้าก็แวะได้เลยนะคะ ไปพบหน้าหวานๆคุณเอคนสวยนะคะ
ค่ะ
กับขนมกุ้ยช่ายที่อร่อยและน้ำพริกที่โอ้โหรสชาติจัดจ้านรวมไปถึงผลไม้ดองเพื่อสุขภาพที่ไม่ใส่สารเคมีอร่อยได้โดยที่ไม่ต้องกลัวอันตรายต่อชีวิตที่กุ้ยช่ายคุณเอของฝากร้านพิชชาภัทร์นะคะ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง แปด สาม ห้า หนึ่ง ห้า สอง โทรมาได้เลยตอนนี้นะคะ
ค่ะ
กับโปรโมชั่นที่มีเฉพาะรายการ Talk Together ช่วง Market Talk ที่นี่ที่เดียวผ่านทางททบห้านั่นเอง หมดเวลาแล้วเดี๋ยวจะขอชิมเลย ยี่สิบ ลูก คุณผู้ชมไม่ต้องอิจฉาดิฉัน ถ้าอิจฉาดิฉันโทรกดสั่งตอนนี้เลยจะได้ feel เหมือนดิฉันตอนนี้เหมือนที่อยู่ที่นี่นะคะ รีบกดสั่งกันไปเยอะๆนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณเอพิชชาภัทร์มากๆเลยนะคะเดี๋ยวมีโอกาสจะขับรถไปชิมที่ร้านนะไปพิสูจน์ว่าจะอร่อยเหมือนทานที่รายการหรือไม่นะคะ
ขอบคุณค่ะ ยินดีค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ฝากรับชมรายการ Talk Together ได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ แปดโมงเช้าถึง เก้าโมงโดยประมาณ ขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตามรับชมวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ